สวัสดีค่ะหน่อยค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆ จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ค่ะ เรื่องของตาค่ะ ดิฉันมีอาการแสบเคืองตา น้ำตาไหลค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่เจอลมมากๆนะคะ น้ำตาไหลไม่หยุดเลยค่ะ แสบเคืองมากเลย จนวันหนึ่งได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวหนึ่งจากเฟซของเพื่อนนะคะ ชื่อว่า ทาเก็ตค่ะ ดิฉันซื้อ TARGET มาทานได้สักสองอาทิตย์ค่ะ อาการแสบเคืองตาทุเลาลงค่ะ ที่สำคัญนะคะ น้ำตาที่เคยไหล ตอนนี้ไม่มีอาการน้ำตาไหลแล้วค่ะ ดีมากๆเลย ตอนนี้ก็ยังทานต่อเนื่องอยู่นะคะ เพราะว่าต้องการดูแลถนอมสายตาของตัวเรา หลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมคะ งานที่ทำต้องอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ อยู่หน้าจอมือถือ รักตัวเอง อย่าลืมรักดวงตานะคะ หากท่านใดนะคะ อยากดูแลดวงตา หรือว่ามีปัญหาเหมือนอย่างที่ดิฉันเป็นนะคะ ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม ทักมาคุยกัน หรือติดต่อกลับที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ ดิฉันยินดีที่จะแบ่งปันค่ะ ขอบคุณค่ะ